ไฟสูงติดค้างนะครับ
ลืมหากุญแจแล้วหา
เข้ามาในรถก็รีโมทกด ใช้งานได้ปกตินะครับ รีโมทไม่เสียนะครับ กดปุ่มสตาร์ท หน้าปัดไมล์มืดสนิทนะครับ มีรูปรถสีแดงกระพริบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถ ตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ มาบริการถึงที่นะครับ มีอะไหล่พร้อมจบหน้างานได้ทันทีนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถพร้อมเปลี่ยนอะไหล่ที่เสียเรียบร้อยนะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ กุญแจรีโมทใช้งานได้ปกติทุกดอก ใช้ได้ทั้ง2ดอกนะครับ ลงทะเบียนระบบ smart key ระบบ immo เรียบร้อยนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ รีโมทกดได้ กดปุ่มสตาร์ท หน้าปัดไมล์มืด ไฟ key สีส้มขึ้นโชว์ค้าง หรือบางคันนะครับ หน้าปัดไฟขึ้นครบแต่สตาร์ทไม่ติดก็แก้ไขได้นะครับ มีอะไหล่พร้อมบริการถึงที่ถึงบ้านนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ